การบันทึกรายการค้าของปี 2558 นะคะ วันที่ 31 มกราคมค่ะ เราก็จะเลือกหัวข้อย่อยที่ 5 นะคะ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิค่ะ เราก็จะเลือกระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ แล้วก็เลือก Workflow ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็กด F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงวันที่ลงบัญชีนะคะ เป็นวันที่ 31 เดือนมกราคม 58 ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคเลยค่ะ กรุณาใส่เดือน เราก็จะเลือกเดือนมกราคมปี 2558 นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ
นี่หลายรอบ
แล้วเราก็จะเลือกปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ
มิกมิกมิก
ให้เครื่อง Run Voucher ให้นะคะ กด Yes ค่ะ
ไปรอที่นั่นเลยไหม ไปลงที่นั่น
แล้วก็กด Escape ออกเลยค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นรายการเพียงแค่นี้ค่ะ